สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับหรือสนามบินดอนเมืองนั่นเอง เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะบินลัดฟ้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับทุกคน
และขณะนี้ผู้โดยสารสามารถเปิดเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเดินทางกับเรา ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ
ผมจะพาทุกคนไปดูศิลปะวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะฮะ แล้วก็ควรค่าแก่การไปถ่ายทำมากๆนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูศิลปะล้านนาที่ต้องบอกว่าหูสืบสานกันมาต่อกันอย่างยาวนานนะครับ กับการตีกลองสะบัดชัย และนอกจากตีแล้วนะครับ ยังมีการทำกลองสะบัดชัย เป็นศูนย์การเรียนรู้การทำกลองสะบัดชัยด้วย ใครที่ยังไม่เคยรู้ว่ากลองสะบัดชัยมันคือแบบไหน มันตียังไงและมันทำยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้บ้านกลองสะบัดชัย ของพ่อครูคำกาไวศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปีพุทธศักราช 2535 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการดูแลและสืบสานการแสดงพื้นบ้านล้านนา อย่างการตีกลองสะบัดชัย โดยครูไพรินกาไวลูกชายของพ่อครูคำนั่นเองครับ
ไว้เลย โจเลย จริงๆกลองสะบัดชัยเนี่ยเป็นกลองศึกของเจ้านายฝ่ายเหนือ ก็คือใช้ตีก่อนการออกศึกสงคราม
อ๋อ
เพื่อปลุกใจทหารแล้วเราจะตีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้รับชัยชนะ
ก็คือจะตีสองครั้งในการเกิดศึก
ถูกต้อง
อืม
ต่อมากลองสะบัดชัยเนี่ย
ครับ
สิ้นยุคศึกสงครามพวกหอกพวกดาบแล้วกลายเป็นสงครามยุคใหม่
ครับ ครับ
เขาก็ได้เก็บกลองสะบัดชัยไปไว้วัดในเมื่อ
เพราะอะไรครับ
กลองสะบัดชัยเป็นของสูงของราชสำนักทางล้านนา
ครับ
เขาก็เอาไปไว้วัดอีกนัยยะหนึ่งก็คือถ้าเอาไว้บ้านเหมือนเงี้ยเขาเรียกว่ามันจะขึด
มันจะขึดคำว่าขึดนี่อะไรฮะ
ก็คือเกิดอาเพศภัย มันเหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้คู่ควร
ครับ
กับสิ่งนี้มันเป็นของสูง
ครับ
แต่วัดมันเป็นเรื่องของศาสนาที่เรานับถือน่าจะลบอาเพศภัยได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมาเชียงใหม่จะเห็นกลองทุกชนิดอยู่ในวัดจากนั้นครูคำกาไวเนี่ยก็ได้ไปเรียนตีกลองสะบัดชัยแบบโบราณอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
มีลูกตุ๊บ
โอ้ทำลูกอะไรนะฮะ
ลูกตุ๊บ
ลูกตุ๊บ
ลูกตุ๊บมี3ใบลักษณะตีก็แตกต่างกันไปเดี๋ยวจะให้ชม
ครับผม
เนาะแต่ว่าครูคำเรียนเสร็จปั๊บครูคำบอกว่ากองเนี่ยเอาไปไหนยากเห็นไหมมันใหญ่ไหม
อ๋อเพราะมันมีหลายชิ้น
ถูกต้องครูคำก็ถอดเป็นกองสะบัดชัยแบบ แค่นี้
อ๋อก็คือ
ยังไม่มีพญานาค
ก็คือที่เห็นคือเอาต้องบอกงี้นะครับคุณผู้ชม หลายๆคนที่ดูกันอยู่ในตอนนี้อาจจะคิดว่ากองสะบัดชัยเนี่ยคือจริงๆก็คืออันเดียวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมันคือแบบนี้แบบ
ใช่ โบราณเป็นแบบนี้หรือว่ากองชัยยะมงคล
กองชัยมงคล
แล้วกองสะบัดชัยครูคำก็ถอดให้เป็นแบบนี้
อ๋อก็คือครูคำได้ทำการปรับเปลี่ยนแปลงให้เหลืออันเดียว
ถูกต้องถอดมาเหลืออันเดียวเวลาขนย้ายไหนง่ายการแสดงโชว์ถ่ายใส่ท่ารำเข้าไปใหม่นายยากอีกอันหนึ่งคนจะไม่รู้จักเลยเขาเรียกว่ากองลุงลัง
ครับ ครับ กองลุงลัง
ลุงลังนี่คือตีมั่วไปเรื่อยอ่ะ เข้าไหม คำว่ากองลุงลังเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแน่นอน
ผมไม่รู้จักเลยครับคำนี้
ถูกต้องเขาเรียกสองอย่างก็คือกองลุงลังหรือกลองสะบัดชัย
ครับ
จากนั้นนะคนลืมเลือนกองนี้ไปเลย
ครับ
กองสะบัดชัยก็ตีไป ที่พลิกสุดในความคิดของผมที่ตามครูคำแสดงเนี่ย
ครับ
มันไปดังในเรื่องงานขันโตกดินเนอร์รู้จักขันโตกดินเนอร์ไหมมาเชียงใหม่
ขันโตกที่เขาเอาไว้นั่งทานกันใช่ไหมฮะที่ต้องนั่งพื้นอะไรครับ
ใช่มีแคบหมู มีอะไรก็คือเพลงจรัญฟังอ่ะของกินบ้านเฮาเนี่ยนะ
อ่า
เราก็จะเตรียมฟ้อนเล็บฟ้อนทุกอย่างหนึ่งในนั้นก็จะมีกลองสะบัดชัยย้อนไปหน่อยกลองสะบัดชัยพอเป็นแบบนี้ไม่สวยครูคำก็เลยเอาพญานาคแกะสลัก
ครับ
คิดถึงดอยสุเทพก็คือมีพญานาคครูคำก็เลยแกะสลักใส่พญานาคจัง
ครับ ก็คือเพิ่มความสวยงามเข้ามา
ถูกต้องมันเป็นกองพุทธจักรพุทธจักรก็คือในพุทธศาสนาจะใช้
ครับ
เวลามีขบวนกฐินทุกอย่างกลองอันดับแรกจะต้องเป็นกลองสะบัดชัย
ก็คือเหมือนเป็นในยุคสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เอาฤกษ์เอาชัยในการออกศึก
ถูกต้อง
แต่ว่าพอในสมัยนี้ก็เหมือนเอาฤกษ์เอาชัยในส่วนของการทำบุญในส่วนของทุกงานมงคลอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือน
ถูกต้องครับถ้า
ครับ
คนภาคอื่นมีก็มาบ้านเรามีกองสะบัดชัยต้อนรับถือว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงของเรา
ครับ ม
ครับ
ก็คือเพราะว่าเหมือนเป็นศิลปะชั้นสูงของล้านนาด้วย
ถูกต้องครับ
ก่อนที่จะมาเป็น ที่นี่อะครับครูมีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างครับเนี่ยที่เรามาแล้วมาเห็นเด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
ศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมครับ คือผมตั้งปัจเจกอยู่ว่าศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยเราสิ้นครูคำเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ปี 57 ซึ่งเป็นวันศิลปินแห่งชาติพอดีเราก็คิดว่าลูกศิษย์ครูคำน่ะมีอยู่
ครับ
3 อย่าง
ครับ
1. ครูบาอาจารย์ 2. พระสงฆ์องค์เจ้า
ครับ
พวกนี้ก็คือเป็นพวกที่มาช่วยสืบสานให้เราเอากลองไปไว้ตามวัดตามวาอีกอันคือน่าห่วงก็คือลูกศิษย์ที่ไม่มีวุฒิปริญญาสักอย่างเรียนตามชาวบ้านตามช่องเราต้องรวบรวมลูกศิษย์เหล่านี้ไว้เราอยากจะให้เด็กที่ด้อยโอกาสจากการที่ไม่ต้องไปเรียนวิชานาฏศิลป์น่ะมาทางตรงที่นี่เลยมันเป็นการทางตรงเป็นการศึกษาเล่าเรียนแบบ
ครับ original ดั้งเดิมเลย
original ดั้งเดิมครับแล้วเราต้องสอนฟรี
โอ้โหสอนฟรีด้วย
ถ้าเราเอาเงินนำหน้า
ครับ
ศิลปะจะลำบากมาก
อื
ผมเคยเห็นละ
ม
เราสอนฟ้อนรำชั่วโมงละ
ครับ
500สุดท้ายก็กลายเป็นลูกคนมากลากดีมาเรียนเอาใจแม่
อื
เด็กที่มันเก่งจริงๆมันไม่ใช่เด็กที่มันจะต้องพ่อแม่เอาใจเยอะนะ
ม ครับ
มันต้องเอามาปล่อยทิ้งไว้
คือกลายเป็นว่าช้างเผือกเราหาไม่เจอ
ถูกต้องสุดท้ายมาเด็กพวกนี้เก่งสามารถทำกลองได้อย่างเด็กพวกเนี้ย
ครับอ๋อ
เด็กพวกนี้ป .2 ป.3 ทำกลองกับผมละการที่เราจะแสดงได้เก่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ครูสอนเท่าไหร่อยู่ที่การฝึกซ้อมเพราะฉะนั้นเราถึงมีกลองเยอะสำคัญอันหนึ่งก็คือผมไม่ชอบที่สุดก็คือการประกวดการประกวดทำให้เด็กเห็นแก่ตัวจะไม่เอาวิชาให้กันของผมได้ใช้รุ่นพี่สอนรุ่นน้องเรียนแบบคละอายุรุ่นพี่สอนรุ่นน้องมันจะเป็นวัยสุดท้ายมันก็จะเก่งแค่วงเดียว7 คนอีกคนหนึ่งก็ไม่ให้วิชา
ครับ อืม ครับ
สุดท้ายศิลปะเราก็จะสูญหาย
อืม
ศิลปะมีไว้แบ่งปันไม่ได้ไว้ประกวดประขันถ้าประกวดจะเกิด
ไม่ได้แข่งกันอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถ้าประกวดจะเกิดศัตรูทันที
อ่าจริงฮะ
สุดท้ายก็ล่มสลาย
เพราะว่าแน่นอนเพราะว่าการประกวดมันก็ต้องมีผู้ชนะมีผู้แพ้
ถูกต้องสุดท้ายมันก็จะเก่งวงเดียวตลอด
อ่า
ไรนั้นก็ท้อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดพวกเนี้ยเฮ้ยมึงเก่งมึงช่วยสอนพี่หน่อยได้ จบบางที
ก็เป็นการสืบสานแบบแบ่งปันแล้วก็ไม่หวังผลกำไร
ไม่หวังผลกำไร
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วอยากให้ลูกศิษย์รักกันไม่ให้มันทะเลาะกัน
ๆและอย่างน้อยก็คือเขาก็สืบสานต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อีก
ถูกต้องครับถ้าเกิดวิชาเราให้เขา
ครับ
ด้วยเงินเขาก็จะไปคิดเงินต่อแต่ในเมื่อเราให้เขาฟรีผมก็บอกเขาเสมอว่า
อืม
กูให้มึงฟรีมึงก็ต้องไปให้คนอื่นฟรี
อ
อย่าไปคิดตังค์
ืม สุดยอดครับ
ผมคิดแบบนี้พ่อก็ให้ฟรี
มาแรกๆก็ไม่รู้อะไรเลย รู้แค่แบบจังหวะ มาเรียนก็ เริ่มมาเรียนก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ แล้วก็จะเรียนต่อๆไปสืบทอดต่อไปครับ
คนตีกลองสะบัดชัยในประเทศไทยเนี่ย มีอยู่เยอะ แต่ตีแล้ว มีเสน่ห์งามสวยบ่ค่อยมี เพราะฉะนั้นการตีกลองสะบัดชัยเนี่ยบ่ใช่ว่าอยู่ที่เขาตีแล้วโวย ตีแล้วต้องคือชัดเจนเพราะว่าตีแล้วชัดเจนจ้า แข็งแรงเวลาโวยก็โวยตามระดับบ่ใช่ว่าโวยก็แก๊กโวยเหมือนเปิ้นจีลาบเนี่ย เบาจะต้องมีความสง่างามอยู่ในตัว ดูนะว่าวันนี้สู่เขามาเฮียน สู่เขาทำ เรื่องกองได้ดีละแต่วันนี้เรามาเข้าเรื่องการตีกลองเพราะได้จังหวะกันแล้วอ่ะเริ่มเอาชาบเริ่มเลย อันนี้จะมาไหว้ครูเนาะลวดไปเลย อ้าวเฮ้ยตีให้ได้อย่างอี้นะ อันนี้ยังบัจบเตื้อแต่มันจะมีท่อนวยอยู่
จริงๆตอนสัมภาษณ์ครูก็บอกว่าเฮ้ยเหมือน
อ้าวโอเคอ่ะ
สอนไปแบบนั้นมาด่าลูกศิษย์มาด่าอะไรแต่จริงๆแล้วครับจากภาพบรรยากาศที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะทุกคน
เอาน้องไปอยู่กล่องกับพุทธเนอะ
น้องๆทุกคนมีระเบียบวินัยมากจากเมื่อกี้เล่นๆกันจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยครับแต่พอเข้าสู่การสอนแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยยืนเป็นระเบียบเป็นแบบนี้เลยเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กแค่นี้เองทุกคนดู แต่เริ่มตีแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูลีลาน้องๆกันครับ เอาแล้วฮะ โอ้จับมือสอนเลยนะครับ โอ้ตีเองแล้วครับตอนนี้ โอ้ คือมันเป็นภาพที่น่ารักมากๆอะทุกคน หนูกี่ขวบครับ7 ขวบปอะไรป.1เหรออ๋อตอนนี้มาตีฉาบแทนแล้วใช่ไหมโอเคโอ้โหเมื่อกี้เก่งมากสุดยอด กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย นี่
การตีกลองสะบัดชัยของพ่อครูคำจะมีลีลาการออกท่าทางที่โลดโผน สนุกสนานและเร้าใจ โดยมีการใช้อวัยวะในส่วนต่างๆ มาประกอบท่าทาง ไม่ว่าจะเป็นศีรษะหรือศอก ซึ่งทำให้คนหันมาสนใจในการแสดงศิลปะการตีกลองสะบัดชัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้พ่อครูคำยังได้คิดท่ารำอย่างฟ้อนเจิง หรือฟ้อนดาบขึ้นมาอีกด้วยนะครับ
สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ครูคำคู่กับกองสะบัดชัยแบบประยุกต์ก็คือฟ้อนดาบ 12 เล่ม รวบรวมท่าดาบของล้านนาไว้
ครับ
32 ท่าเข้ามารวมกัน แล้วเพิ่มฟ้อนเป็น 12 เล่ม เพราะฉะนั้นถ้าฟ้อนดาบ 12 เล่ม มีครูคำคนเดียว
อืม
แล้วลูกศิษย์ ที่จะประสานวิชาค่อนข้างจะน้อยมาก
ครับ
ถ้าผู้หญิงฟ้อนจะสวย
อืม
ฟ้อนภาษาคำเมืองก็คือรำ
รำ
ภาษาอีสานก็คือเซิง
เซิร์งโอเค
เนี่ยประมาณนี้แหละครับพร้อมเอาเริ่ม
ครับ
ดังๆ
ตอนแรกนะคะก็ไม่ได้รู้จักกลองสะบัดชัยค่ะแต่พอทีนี้มีความรู้สึกว่าที่บ้านที่ตรงเนี้ยที่หมู่บ้านนะคะมีพ่อครูคำกาไว้ที่สอนกลองสะบัดชัยแล้วก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเรียนก็ชวนเพื่อนๆมาเรียนด้วยกันค่ะตั้งแต่ป.5 ค่ะหลังจากนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบก็เลยเรียนต่อเรื่องการฟ้อนดาบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดังๆ
เสน่ห์ของกลองสะบัดชัยเหรอคะสำหรับกวางถ้าเป็นผู้หญิงตีอะค่ะมันจะมีความอ่อนช้อยกว่าผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกลองของภาคเหนือด้วยค่ะอนุรักษ์พื้นบ้านของภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือสอนด้วยค่ะก็อยากจะสืบสานให้เด็กๆรุ่นหลังไปเรื่อยๆเพราะไม่อยากให้หายไปค่ะ
เบา เบา เบาเออ ดังๆอ่ะ ดังตีดังๆ
หลังจากดูการฟ้อนดาบไปแล้ว ครูไพรินและลูกศิษย์ยังได้แสดงการตีกลองแบบโบราณนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนการใช้ไม้ตีทั้งสองมือ มาเป็นการใช้ดาบตีมือหนึ่งและไม้ตีอีกมือหนึ่งนะครับ โอ้โห เร้าใจมากๆครับ
อันนี้คือกองปูเจปูเจนี่มันเป็นกองที่เราได้อิทธิพลจากไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่
ไทยใหญ่อ๋อ
แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้คือ
และอันเนี้ยครับเห็นมันมีหมุดมีอะไรด้วยครู
กองเนี่ยสำคัญมากอยู่กับวัดเขาเรียกว่ากองปูจา
ครับ กองปู่จา
ใช่มันเป็นกอง พุทธจักรที่ใช้ตีสัญญาณพวกนี้จะเป็นวันพระเขาถึงจะตีที่วัดตีก่อนวันศีลหนึ่งวัน
อ๋อ อันเนี้ยฮะครูอันนี้แบบ
อันนี้คือกองชัยมงคล
ชัยมงคล
คือกองสะบัดชัยโบราณ
โอเคแต่อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กหน่อย
ถูกต้อง
สำหรับเด็กๆโอเค
ใช่อันนี้เขาเรียกว่ากลองมองเซิง
มองเซิง
มองเซิงเนี่ยได้อิทธิพลจากไทยใหญ่เหมือนกันแล้วก็นี่ก็กองโป่งโป้ง
โปโป้
ใช้โป่งโป้งใช้กับการบรรเลงวงดนตรีพื้นเมือง
อืม
ซึ่งสล้อ
ครับ จะเหมือน
อันนี้คือกองแซะ
กองแซะ
กองแซะนี่เขาใช้ตีเป็นกอง
เสียงหรือว่าอะไรฮะ
มงคลพวกกวนเข้าทิพย์เนี่ยพวกเนี้ยงานพิธีทางศาสนาและนี่ก็คือกองชิงบอม
ครับ หรือ
อันนี้เป็นกองโบราณของเราเขาจะใช้ตีนำขบวนพวกขี้เมาชอบตีอ่ะมันตีง่าย
ที่ แบบกองยาวอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ หรือไม่เหมือนกันคล้ายไม่เหมือนกันอ๋อ
คล้ายแต่ไม่เหมือน
นอกจากที่นี่จะเปิดสอนแล้วนะครับ ครูไพรินเองก็ยังคงสืบสานในเรื่องของการทำกลองสะบัดชัยไว้อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องการตีกลองแล้ว ก็ยังมาเรียนรู้เรื่องการทำกลองได้อีกด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแกะสลักทั้งหมดเลยใช่ไหมครู
ใช่ก็คือ
แกะเองหมด
ทุกขั้นตอนผมทำเองหมดสลักพญานาคเนี่ยเป็นการแกะสลักที่ไม่ละเอียดเพราะว่าเราจะต้องเอาความแข็งแรงของไม้ไว้ด้วยถ้าเราไปสลักจนละเอียดยิบเนี่ย
ครับ
มันจะไม่แข็งแรง เพราะกองสะบัดชัยเนี่ยมันเป็นกองทุบกองตีทุกอย่าง
ที่ต้องตีแรง
ใช่นาคนี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ยึดตัวกลองเวลาถ้าเกิดละเอียดเกินไปมันจะใช้สีในการทาเวลาไปโชว์ที่อื่นเราจะเห็นลวดลายถ้าเกิดเราไปแกะแบบละเอียดยิบดูทางไกลบนเวทีมันจะไม่เห็นชัดพวกนี้คือมันไม่ได้เน้นละเอียดมากอะ
ครับ
แต่เน้นว่า ให้เป็นรูปร่างนาคแล้วต้องยึดตัวกลองให้แข็งแรง
แล้วครูคิดว่าคุณค่าของสิ่งที่ครูทำมันมีคุณค่าอะไรต่อวัฒนธรรม
การแสดงกลองเนี่ยมันเป็นของคู่บ้านคู่เมืองล้านนานะ
ครับ
ของไม่จำเป็นแต่ขาดไม่ได้มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมสุดท้ายมาต้องกลับมารากเหง้าผมเรียนขนลิงเรียนสากลทุกอย่างออกอัลบั้มเพลงผมนะ
ครับ
สุดท้ายมาผมก็ต้อง มาสืบสานของบ้านเรานั่นแหละ เพราะมันเกิดจากชาติพันธุ์เราเราทิ้งไม่ได้
ครับ
มีคนถามผมว่าครูครับถ้าครูแก่แล้วใครจะต่อครับผมก็ตอบแบบช่างมัน
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมผมก็สืบได้หนึ่งชั่วอายุคนของผมละเป็นสองชั่วอายุคนถ้าต่อไปเนี่ยมันเป็นของประเทศชาติมันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนแม้กระทั่งพิธีกรที่มาสัมภาษณ์พ่อก็มีหน้าที่สืบสานนี่คือสืบสานแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นของคนทั้งประเทศไม่ใช่หน้าที่ผม
เป็นศิลปะของประเทศเรา
ถูกต้องครับ